Walden Sukhumvit 39 คอนโดมิเนียมสไตล์ Modern Luxury แต่งครบ ทำเลทอง เดินทางง่าย อโศก เพชรบุรี ทองหล่อ แถมยังใกล้ บี ที เอส พร้อมพงษ์และศูนย์รวมไลฟ์สไตล์ระดับ High-End ที่สำคัญบริหารโดยเจลักในเครือเดียวกับ Japan Airlines ผู้เชี่ยวชาญมาตรฐานโรงแรม ห้า ดาว มีสิ่งอำนวยความสะดวกระดับ High-End พร้อมรางวัลการันตีมากมาย เรียกได้ว่า Luxury สุดๆ เริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทต่อตารางเมตร ราคาดีที่สุดในย่านพร้อมพงษ์ที่หาไม่ได้อีกแล้ว ความ Luxury ที่มาเต็มทุกพื้นที่ ตกแต่งด้วยกระจกเพิ่มความโมเดิร์น เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นคัดจากแบรนด์ดังระดับโลก พร้อม facility กว่า ยี่สิบ จุด โครงการนี้มีเพียง หนึ่งร้อยเก้า ยูนิต เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัว จองวันนี้ฟรีเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ชั้นนำครบชุด พร้อมเลือกห้องก่อนใคร ทักเลย